มาตัดหญ้านะคะ สวัสดีค่ะแม่ๆ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ เราจะมาดูเด็กๆ นะคะ นี่ เด็กน้อยนั่งถ่า นั่งถ่าพ่อเฮ็ดงาน หญ้าก็หมดแล้ว หญ้าหมดแล้ว แปนแล้วพี่น้อง พู้นทางพู้นก็มาลงมาลอย เด็กน้อย ฮ้อนบ่ เป็นจั่งใด สัมภาษณ์คุณชายทองก่อน เป็นจั่งใด เจ้าเมื่อยบ่ ฮะ เมื่อยบ่ครับ คือสิเมื่อยอยู่พี่น้อง นี่ พู้น เพชรน้อย รอสิไปบ้าน คนงานตัดหญ้านะคะ เปียมานั่งโซโลเซเลเรียงแถวกันอยู่แท้ ฮะ หั่น นั่นก็หาหนูแล้ว หาหนูแล้วพี่น้อง ไปตาได้บ่ ฮะ เพชร สัมภาษณ์เพชรก่อน เพชร เป็นจั่งใด พ้อบ่หนู ฮะ พ้อบ่ พ้ออยู่ พ้ออยู่ติ หาแล้วพี่น้อง หา พ้อบ่น้อ ชายเพชร อิหยังอะ บ่แม่นได้ละติ นั่น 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 ฮะ พ้อละติ พ้อแล้ว พ้อแล้ว อุ้ย พ้อแล้ว พี่น้อง เขาพ้อแล้ว เขาพ้อแล้ว เฮ้ย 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 นั่น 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 พ้อแล้ว พ้อแล้ว ไป เมือบ้านเร็ว กลับบ่นี่ เมื่อยแฮง
ขึ้นรถ มา พ่อเอาขึ้นเลย มา พ่อเอาขึ้น
ขึ้นได้บ่ นั่งทางหน้าไปหยัง
จมขึ้นเอา เฮ้ย เฮ้ย
เออ
ไป
เมื่อยแฮง
ไป
เอ้ย เอ้ย
ไป
ขึ้น ไปแล้ว สิเมือแล้วพี่น้อง เพชร
เอาไป
เข้ามา เข้ามา ไปแล้ว เด็กๆ เราเมือบ้านแล้วค่ะ ออกเดินทาง นั่นนั่นนั่น เออ จะว่าออกแบบใด ทองเพชร เนี่ยเข้ามาว่ะเพชร โอ้ย คนขับรถนี่ เด็กน้อยสิหัวสัก นี่ล่ะค่ะหญ้า เหลือจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่แปลงนี่ยาวแน่ ทีหลังก็สิได้ตัดแปลงนี่ล่ะนี่ มาลองมาแลง ไปแล้ว เย็นสบาย ขี่รถแล้ว แม่นบ่คุณนาย เย็นสบายบ่นี่ แอวเข้ามา แอวเข้ามา เออ ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ภารกิจแต่ละวันนะคะ เด็กๆ มีแต่อยากมาพี่น้อง อยากเลาะม่วนได้เลาะ คุณนาย เฮ้ย เฮ้ย ปลอกคอก็หาย ทอง จักไปเล่นปองใดปลอกคอหาย ไปนั่งเบียดกันอยู่ <laughs> โอ้ เย็นสบาย ลงโกกแล้วพี่น้อง พัดวีวีลงโกกแล้ว เบียดกันแล้ว โตลง อย่าเห่าเด้อ อย่าเห่าใส่เขาเด้อ อันนั้นพ่อกับลูก พ่อกับลูกพี่น้อง ลมโกกเย็นสบายไปเลย มา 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 ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาคุณนาย อย่านักเลง อย่านักเลง บ้านแล้ว ยาวไป ยาวไป ฮอดแล้ว ทองลงก่อนหมู่เลย ทองฟ้าว เอาลง เพชรลงทำไม อันว่าจังซี่แล้วบ่มีคนอยากลงได๋ เออ บ่กล้าลงติ หนึ่ง สอง สาม เอาลง ลง เพชร ลง ลงทำไม บ่ลงติ บ่กล้าลง ย่าน ผู้ใดล่ะสิฮับลง บ่ฮับลงเด้อ เออ ลงบ่นี่ ฮะ เฮ้ย หมู่เข้าไปหมดแล้ว เข้าไปหมดแล้ว ลง ลง โอ้ย โอ้ย ลงบ่ได้ดอกพี่น้อง ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่าน คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ